สวัสดีครับพบกับเกม Terraria Calamity Mod ใน Master Mode แบบเปิดหลอดยากสุดในโลก อี พี หนึ่ง โอ้ยโอ้ยแค่นี้ก็จะตายแล้วเดี๋ยวเปิดโหมดยังไม่ได้เปิดเลย นี่เลยใส่สุดเลย เราต้องใส่สุดอยู่แล้ว รีบรีบรีบ สิ่งแรกที่ต้องทำคือรีบ
โดดปุ๊บ
นี่คือสิ่งแรก
ตัวขาวจั๊ว
โอ้โอ้โอ้
ตอนแรกให้รอด
ยังไงให้รอดล่ะ เดี๋ยวก็รอด ขอสูงสูงเลย ขอบ้านสูงสูงเลย
ละมอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยกูโดนแล้วเตอร์เอาดิ เอาดิเอาอุ้ย เหี้ยมาแล้วศพแรก
ไปแล้วครับหนึ่งศพทำประตู ประตูเรียบร้อย เราก็ทำกำแพง ถ้ากำไม่แพงก็จะไม่มีราคาไป โอ้โหศพสองเร็วเกิน หมายหมด
เหี้ยสลามมันมาหากูเยอะเกินแล้วมันไม่ไปหามึงเลยวะ
โทษทีพี่อยู่บนบ้านเขาจะมาหาพี่ทำไมน้อง ก็มาสลาม ก็ไม่ได้กลัวขุดหลุมศพทิ้ง พี่โตไปสองศพแล้วว่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ใครว่ามันน้อย ไอชิบหาย
มิวสิกหรือว่ามันน้อย
โหแล้วแม่งถึกมาก หนูตายบอกเลยว่าไม่มีตาย กดตัว วี ใช้ skill เฮ้ย เดี๋ยวทำ เอ็น พี บ้านให้ เอ็น พี ซี บ้านที่สวยที่สุดในโลก
บ้านเอ็น
เดี๋ยวกูหย่อนเชือกลงไปเพื่อน กูทะลุลงไปเลย
อ๋อไอ้ตื้อไอ้เหี้ย กูอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์กูตาย
<laughs> ไม่ตาย เอาอะไรมาตาย
โอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ตาย ไม่ตาย
ไม่ตายก็เหี้ยแล้ว
อะไรมาตายวะเพื่อน
กูหาอากาศด่วนเลย
ตัวระเบิดมาขุดช่วยกันดิเพื่อน
เออ
แท่งไฟอ่ะ
อุ้ยเหี้ยเน็ตโคตรเบา
เน็ตมันไม่แรง ขุดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอที่ที่ดี
ที่ที่ดีนี่คืออะไร อุ้ย
<laughs> โคตร
ยิดแม่กูคิดว่ายังไม่สุดไอ้สัตว์ แก่ตัวแม่
เฮ้ยมันมีแมงกะพรุนนะ มันโหดมาก โอ้ย โดนเล่นแล้ว โดนเล่นแล้ว
ไอ้เตอร์ติดเชือกให้กูดิโอ้โหเลยไอ้เชี่ยติดเชือกให้กู
กูตาย ศพแรกกูจะมาแล้วเพื่อนกู
โอ้โหเชี่ยแมงกะพรุน
นี่ไง เฮ้ย เหี้ยของจริง แต่ กูขึ้นไม่ได้เพื่อน
เป็นไงเป็นไงเครื่องขุดกู
ไอ้เหี้ยคือขุดเป็นของจริง ลงไป
ปล่อยเครื่องขุดไป
สวย ไอ้เหี้ยมันขุดเชือกกูด้วยเพื่อน ยี่ขึ้นไม่ได้
ไปลงไปเก็บ
พัง
เหี้ยพังง่ายยิบหายเลยวะ
ดีว่ะ
โอ้มีแต่น้ำ
เฮ้ย ตายตายตาย
กูขุดเร็วเฮ้ยต้นอะไรอ่ะ
รูปปั้นอะไรวะ เออกูถอยแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ต้นแล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่ต้นแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันเล่นแล้ว
ต้นอะไรวะ
ต้องไปฟาร์มเพื่อมาขุด หุ่นยนต์ปะ
เออ
เอ๊ะเจอหุ่นยนต์แล้ว นี่ไง โอ้ย ตาย อ้า
นี่ไงจะไม่ตาย
ไอ้เหี้ยสลามแม่งโกงเกิน โตเพื่อนช่วยกันก่อน นี่ไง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 โตโตโต
เออ
สวย
อืมหิวเลือดก่อน
เดี๋ยวนะกู
ออกแรงมาก
โอ้ย
ตายรัว
ไอ้เหี้ยได้ตายปุ๊บตายหมดเลยตายรัวเกิน
ๆมาละเสียงหนอนมาละ
ไอ้เหี้ยหนอนนี่
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ไอ้โหแล้วยาวด้วยนี่ตาย
มีตัวยาวเลยหอกทีเดียวเอง ไม่เห็นมีอะไรเลยเจ้
ก็มีเชือกปะ เผื่อมีไง
โอ้ยกับดักโอ้โหหลบหลบทันดีโดนหลบทัน ล้างเลยอุ้ย
นี่ไง โดนเล่นไปแล้ว ฮ่าฮ่า
ธนูยิงกูดอกเดียว
โดนเล่นไปแล้ว
โอ้โหตกใจ
เฮ้ยเจอ silver ว่ะ อ้า กับดัก
แรกก็จบแล้วอะ
กูขุดไม่ ถ้ามันจะขุดลงอย่างนี้มึงไม่ขุดไปข้างล่างอันนั้นนะ
เออไปดิอุ้ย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 
เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยเลสลามไอ้สัตว์มีอะไรมั่งเนี่ย ขุดแร่ต่อทำชุดเกาะก่อนเพื่อน
แล้ว
โอ้ยเหี้ยเยอะเกิน แต่ไม่ได้กลัวว่ะแม่งก็แค่สลามโง่ๆ
ยิง
ฆ่ามันอยู่ เฮ้ยเหี้ยโอ้โห เหี้ยมันฉลาดเกินสลามเทา เฮ้ยไอ้โต้
นี่ไง
ไอ้เด็กเหี้ย ติดหลุมติดหลุมนั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อืมอืมอืมไม่ได้ไม่ได้แดกไม่ได้แดก นี่ไงนี่ไงอ้าวลาก่อน
เหี้ย
เฮ้ยแล้วสลามมันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันโดดนี่ไง
สัตว์เอ้ยกดไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะโต๊ะอุ้ย เหี้ยมันเล่นแน่เอามันก่อนดิ
สลามสลามเทาเว้ย
เฮ้ยมันปีน
มีระเบิดมึงปามันดิ
ไม่มีเอ้ยมีอยู่นี่หว่า นี่ไงนี่ไงกูใส่สุด เฮ้ยโต๊ะ
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
เว้ย
เออ
เฮ้ยเชี่ยสลัม ตัวอะไรอีกเนี่ย โอ้ดีชีต เฮ้ย อ้าตัวยา เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหตายอีกโอ้โหหนอนไปอย่างเหี้ยเลย
โอ้โห โอ้ ไอ้เหี้ยหนอน ใครจะรอดไอ้สัส ไปหมดเลย ตายต้องมีคนตายแล้วเอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้
กูหลบแล้วกูหลบแล้วตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเยอะโอ้ย
<laughs>
คนไม่มีอะไรทำในชีวิตแล้วแบบ หาความท้าทายเนี่ยมาเล่นเกมนี้เลยชีวิตไม่มีความท้าทายแล้วนะแล้วสลามแดงมันเป็นอะไรมันทำไมมันถึกจังวะ
สลามดำเอากูแล้วไอ้เตอร์มึงอ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวมึงนี่ดาบดาบดาบฟันรัวๆฟันรัวๆมาดิ ตีเตาตีเตา
มามามา เฮ้ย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  โอ้ โหเห็นแล้วกูลงไปแล้วกูไม่สนอะไรแล้ว เหยือกม้า โอ้ย
นะ
เออ ตัวข้างล่างโคตรเดือด
กูปล่อยตัวเดือดลงให้แผลมึงอะ
ว้า โอ้โหกับดักระเบิด
เหี้ย ข่อย
<laughs> กูได้หัวใจว่ะ โอกาสตายประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
นี่ <laughs>
กูลองลงไปเพื่อน
ปงเปงปงเปงอ๋อเยี่ยมเมืองเห็ด
นี่คือตัวเราเทพแล้ว มาดิอีแรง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  เฮ้ย มันเจ็บอยู่
ยืนบวกยังได้เลย
แม่งแรง อ่าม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 า เรียบร้อยครับได้อะไรมาเอ่ย อ๋อ เฮ้ย
เอ้า มันมาได้ไง เฮ้ยขาธนู
มาละมันมาละ ไปด้วย เฮ้ยมันทำไมช้าวะ โอเคโอเคโอเค โอ้ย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  เชี่ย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  กูโดนละกูจะฆ่าลูกตาได้เนี่ยมันเร็วกว่านี้
ภาพจำกูคือการตีผึ้งยากที่สุด เนี่ย ดิ
หลังจากตีบอสเสร็จเราก็ผ่อนแค่นี้